คุณแม่ก็จะมีอาการเบาหวานความดันก็มีหินปูนเกาะที่ส้นเท้าทำให้เดินไม่สะดวกแล้วก็มีอาการปวดต้องฉีดสเตียรอยด์เข้า
อืม อืม อืม
เข้าส้นเท้า
อ๋อ
แล้วก็ผลเสียของการกินยาของคุณหมอเนี่ยคือทำให้เวียนหัว
อืม
อาเจียนโรคหมุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแบบบ้านหมุนอ๋อหินปูนเกาะที่ส้นเท้าคุณอาอีกเคสหนึ่งครับหินปูนเกาะที่รูนะรูหู
รูหู
อ่านะครับอันนี้เป็นคุณแม่เกาะที่ส้นเท้าทำให้เวลาเดินนี้ส้นเท้าเป็นยังไง
ใช่ เออมีอาการปวดเหมือนเหมือนมีเหมือนมีกระดูกงอกแทงอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะครับหลังจากทานปราณเข้าไปแล้วมีอาการยังไงครับ
พอวันที่สี่ที่ห้าขึ้นไปเนี่ยก็ลุกเดินได้ไม่ปวดตามข้อแล้วก็เอ่อที่ส้นเท้าก็ไม่มีอาการปวดขึ้นแล้วปัจจุบันก็ก็ดีขึ้นความดันดีขึ้นเบาหวานดีขึ้น
อืม อืม อืม
แล้วเรื่องที่เจ็บส้นเท้าเนี่ยก็ไม่ต้องไปฉีดสเตียรอยด์แล้ว
อืม
ก็เดินได้ไปตลาดได้ออกกำลังกายได้
เดินได้ไปตลาดได้ตอนนี้ก็คือว่าเดินได้สบายเลยต่างจากเมื่อก่อนเยอะไหมครับ
ใช่เดิน ใช่ต่างจากเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วเวลาไปหาหมอเนี่ยเบาหวานความดันก็คืออยู่ในเอ่อปกติ
เพราะฉะนั้นนะครับปราณสามารถช่วยได้หลายอาการเลยความรู้สึกว่าดีใจไหมที่คุณแม่กลับมาเป็นคุณแม่ที่สดใสย้อนวัยนะครับเดินได้กินได้นอนได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอายุยืนรู้สึกว่ามีเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
เรามีความรู้สึกดีมีความสุขที่แบบ เอ่อเห็นแม่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วเราเนี่ยก็ก็ลองสั่งซื้อมาทานเองสุขภาพเราก็ดีขึ้น
อืม อ๋อครับผม
ใช่
ดีจังเลย